เบิ่งดอกนี่ มันอันมีหนอนบ่ โอ้ย คันมันบ่มีหนอนข้อยก็จะเอาไปปิ้งตำ มันเฒ่าพี่น้อง นี่ปาดเบิ่งขาเขา ปาด จะงามแท้ โอ้ย เอาแล้วนี่ เบิ่งแน่ บ่มีหนอนจักโตเลย ขาวจั๊วะ คัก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  นี่ แกะตัวนี้มันออกพี่น้องนี่ มันเขียว นี่ เอาได้อยู่ตัวนี้ จะไปปิ้งแจ่วว่าหยังดอก เพราะว่ามันดอกใหญ่ มันบานเต็มที่ นี่ เอาตัวเขียวๆ เขาออก หลายอีหลีนะ ไป ไปพายเบิ่งนั่น จักสิหลายไปยังกระดอกกระเดีย เออ นี่เขาก็เต็มกระตาแล้ว สะออน สะออนเห็ด พี่น้องเอ้ย พวกนี้ เนี่ย โอ้โห ที่ปิ เนี่ย สิเอาส่ำใดนี่ ภาษาเห็ด พูดแล้ว อ่ะ แต่ว่าตัวนี้เอาอยู่ เฒ่าก็เอา เพราะว่ามันบ่มีหนอนมั้งนี่ บ่มีหนอนจักเม็ดเลย ไป อีพ่ออีแม่เห็ดแม่ อีพ่ออีแม่เห็ดพุ้นน่ะ ตาย <laughs> สินอนเจ็บเจ็บบาดเนี่ย หลายหลาย เอ้ย หลายคักอีหลีพี่น้อง โอ้ย ออกคู่ปีนี่ ปีหม่องนี้มันจะออกคู่ปีคู่ปีเลย บ่ผิดหวังให้มาฮอดหม่องนี้ แม่นเบิดเลย ตายตาย ตุมุติมิ ตุมุติมิ เกลือเหลืออึดหม่องเกิดคัก เอาแม่ ตัดแม่ ฮะ ตัดแม่ก็จะให้ลูกเจ้า
เออ เขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยัง
เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดขี้กัน
เห็ดขี้กัน เพราะมันเห็ดเผิ้งหวานที่เห็ดขี้กัน ขี้ข้อกันขึ้นมึงเนี่ย โอ้ย กระโพดก็เหลือ จะตัดมาได้ตอนนั้น เอาไว้ <laughs> ไว้เบิ่ง หายากแค่เด้ ข้างในเต็มตาแล้วพี่น้อง
เก็บดอกเดียวได้สอง
เออ จะได้หาบแล้ว อีกบ่โดน อีกแป๊บเดียวก็ได้หาบ พู้นแล้ว ขี่คุย <laughs> ไป
เก็บเห็ดมื้อนี้ได้นิดหน่อย เท่านี้แหละเลย นี่กะต่าน้อยๆ ข้างหลัง อันนี้กะต่าน้อยๆ ข้างหน้านี่ นี่ได้สองกะต่าเท่านี้แหละ
หน่อย